สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเฟื่องก็มานั่งอยู่กับสวนนะจ๊ะ วันนี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมจ้า วันนี้เราจะใช้แดดใช้ความร้อนให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ คือเราไปเปิดโซล่าเซลล์เอาน้ำเข้าสวนกันนะจ๊ะ 2 วันที่แล้วก็เอาเข้าบ่อเอาไว้แล้วจ้ะ ในบ่อมันแห้งจ้ะ ก็เลยเปิดใส่บ่อเก็บเอาไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาเข้าไปในสวนนะจ๊ะ สวนก็จะเริ่มแห้งอีกแล้วจ้า เพราะมันร้อนมากเลย ดูสิจ้ะเนี่ย น้ำในลำธารปราสาทก็เริ่มแห้งมากเลยจ้ะเนี่ย ตรงนี้ก็คือบ่อที่เก็บกักน้ำเอาไว้นะจ๊ะ เอาไว้เลี้ยงไก่ เอาไว้ใช้ในสวนผักจ้ะ มา ก่อนอื่นก็กรอกน้ำกันก่อนจ้ะ เปิดฝาเกลียวออกแล้วก็เอาน้ำกรอกเข้าไปเลยจ้ะ เมื่อน้ำมันเต็มข้างในแล้วเราก็ปิดฝาเอาไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ปิดฝาแล้วเราก็ไปเปิดสวิตช์ไฟจ้า สวิตช์ไฟฉันอยู่ตรงไหน นี่นะจ๊ะ มันจะอยู่แบบนี้นะ นี่เขาทำเอาไว้ให้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ยกขึ้นแล้วก็สำเร็จจ้ะ เครื่องปั่นก็จะเริ่มทำงานนะจ๊ะ ก็รออยู่สักพักจ้ะ สักประมาณ 5 นาทีจ้ะ มันก็จะขึ้นมาแล้ว เมื่อมันขึ้นแล้วมันจะเสียงแบบนี้ละจ้ะ ไปดูกันนะจ๊ะ มันมีน้ำไหม กันโน่นละ จุดหมายปลายทางกันโน่นละ อยู่นู่นละ ป่าไม้ไผ่นู่นละจ้า เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ นี่กำลังไหลอยู่จ้ะ แต่ก็ช่วงนี้ก็ไหลไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่หรอกนะจ๊ะ เพราะน้ำในลำห้วยเนี่ยมันแห้งจ้ะ แล้วท่อของเราก็ลงไปเนี่ยมันชันมากเลยจ้ะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะจ๊ะ ก็ค่อยสะสมกันไปจ้า จากน้อยไปหามากจ้ะ เดี๋ยวก็เต็มเอง ดีดีจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป